Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาโชว์การทำเจ้าทุยนะคะ เป็นควายน้อยสองตัวค่ะ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายก็จะดูเป็นผ้าขาวม้าคาดพุงค่ะ คุณผู้หญิงก็จะเป็นโจงกระเบนนะคะ ไดคัตออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ไดคัตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาให้มิติเขากัน feeling เขาก็จะเริ่มมาตั้งแต่เราไดคัตเลยนะคะ ผู้หญิงก็จะมีชุดแล้วก็พนมมือ ผู้ชายก็จะโบกมือนะคะ แล้วก็มีกระดิ่งที่คอ ก็จะให้ความแตกต่างกันประมาณนี้ คลิปนี้ปุ้มจะไม่ได้ปรับสีเลยนะคะ ก็ส่วนมากงานจะทำในช่วงเวลากลางคืนค่ะ เพราะว่าเร่งมากๆ มีเวลาน้อยมากๆ ก็เลยทำตอนกลางคืนซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน อ่ะ เช้ามาก็ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ประกอบ คือต้องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลขึ้นมานะคะ ให้มันมีความหนาตามที่เราต้องการ ช่วงเช้าก็มีนิดหน่อย แล้วเราก็สลบไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำใหม่นั่นเองดราฟนะคะ แล้วก็ให้ความหนาเท่าที่เราต้องการ แต่ว่าถ้ามันยังไม่พอเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเติมทีหลังได้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ พี่โป๊ใช้ลวดความร้อนด้วยคัตเตอร์ด้วยนะคะ ก็ค่อยๆ ไอ้นี่ไปถากไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้รูปทรงนะคะ ตรงช่วงเท้ายัง ยัง ยังไม่ได้นะคะ เว้นไว้ก่อน เนี่ยค่ะ ใช้ลวดความร้อนพ่วงออกมานะคะ เราเรียกตัวนี้ว่าบรูซลี <laughs> เหมือนบรูซลีที่เป็นกระบองสองท่อนนั่นนะคะ แต่จริงๆคือความร้อนถากออกไป มันได้ลึกกว่าโฟม เอ้ย มันได้ลึกกว่าคัตเตอร์ค่ะ เร็วกว่าปาดไปเรื่อยๆค่ะ จนเห็นรูปทรงนะคะ แล้วค่อยมาแต่งด้วยคัตเตอร์อีกทีหนึ่ง เอ่อ มีดตัดโฟมด้วยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าตรงช่วงไหนจะใช้อะไรเหมาะกว่าช่วงขานะคะ เป็นโจงกระเบน ก็จินตนาการไปตามสิ่งที่มันเป็นเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเลาะไปอืม ขาน่ารัก อันนี้ค่ะ มันผิดรูปทรงนะคะ เราก็เติมได้ค่ะ ใช้น้ำยาต่อโฟมเติม เติมออกไปค่ะ แล้วก็ค่อยมาปาดออก น่ารัก ฟีลลิ่งมันก็ค่อยๆมานะคะ อารมณ์ของงานลอยตัวเนี่ย มันจะแบบ มันจะมีชีวิตชีวาค่ะ เราต้องใส่อารมณ์ใส่ชีวิตเข้าไปให้มันนะคะ จากของที่มันเป็นแบบกราฟิกนิ่งๆนะคะ เราใส่ชีวิตเข้าไปให้มัน ให้มันดูมีอารมณ์ มีอาการอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เหนื่อยมาก พี่โป๊ตคือบู๊แบบสุดๆ แทบจะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ก็มีแอบนอนบ้างค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันค่ะ เวลามันน้อยมากจริงๆ ประมาณนี้ มีกระดิ่ง เท้าก็เป็นกีบนะคะ เป็นแง่งเลย ตรงหัว ตรงเขา ตรงคิ้ว หลิ่วตานะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบมาสคอตนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือนเสมือนจริง เอิ่ม คือตรงกีบเท้าเป็นรองเท้าด้วย ฉันชอบมาก เก๋จริงๆ ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ ขั้นตอนก็เดินมาถึงตรงที่แบบว่ามันเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคะ แต่จริงคือเราต้อง เอ่อ เก็บโป๊อีกค่ะ จะเห็นรอยต่อเห็นไหมคะ เพราะว่าโฟมมัน มันไม่ได้ เราไม่ได้ใช้โฟมก้อนค่ะ เราใช้โฟมแผ่น เพราะนั้นเป็นไปได้แน่นอนที่มันจะต้องมีรอยต่อ เราก็มาโป๊เก็บอีกทีหนึ่งนะคะ อุ้ยฉันเลิฟรองเท้านางมาก ปุกปิกที่สุด รอยต่อเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะ อุ้ยน่ารัก เนี่ยแหละค่ะ เต็มๆ อันนี้ก็คือโป๊นะคะ ใช้ยิปซัมโป๊เก็บรอยให้หมด ตรงไหนที่มีเม็ดโฟมหรือว่ามีรอยต่อเป็นร่อง ก็จัดการใช้เรียบร้อย บางทีมันมียุบนะคะ ยุบแล้วค่อยมา ค่อยมาโป๊ทับอีกที โป๊ต่อค่ะ แล้วก็ขัด ขัดด้วยกระดาษทราย อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งนาง หรืออีกหนึ่งนางก็ไล่โป๊กันต่อค่ะ แดดก็ไม่ค่อยมีฝนตกบ่อย โอ้ตายแล้วเซ็งมาก อุปสรรคเยอะ ความชื้นมา แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็มาขัดคลิปนี้จบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาตามดูคลิปหน้าในสเต็ปต่อไปนะคะ น่าจะเป็นเรื่องการทำสีแหละ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ฝากตามด้วยค่ะ